ภัยพิบัติแรกผ่านไปแล้ว
สวัสดีครับฟาโรห์ ฟาโรห์ ฟาโรห์
เยี่ยงไร
มีคำสั่งจากพระเจ้า บอกว่า ให้ท่านจงปล่อยประชากรของพระองค์ไปนมัสการพระองค์ เจ้าจะยอมหรือไม่
ใช่แคร์
ฟาโรห์ ผมงง ถ้าเจ้าไม่ปล่อยไป สิ่งแรกที่เจ้าจะโดน ไม่รู้ แม่น้ำจะเป็นสีเลือด
ไปแล้วเหรอ ผิดคิวนะ เอา
เอาที่ท่านสบายใจ
ยังไงกลุ่มนี้ช่วยดูด้วยให้มันครบสิบประการด้วย โอ้ยสมจริงมาก สัมผัสถึงกินเลือดกินข้าวแล้วกินข้าว
ฟาโรห์ ท่านทำไมมีความสุขเยี่ยงนี้ ประการแรก อะไรท่านเป็นถึงเยี่ยงนี้เลยหรือ
เยี่ยงนี้ เยี่ยงนี้ จะเยี่ยงไร
ข้าท้องแข็งแล้ว ประการที่สอง เราจะบอกกับเจ้าเลย กบมา
อ๋ออยากเห็นกบ
จัดไป
กบกบมาสิ
อ๋อนี่ซักผ้าไงซักผ้า
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้น แลบลิ้น แลบลิ้น
เต็มที่นะลูกเป็นทั้งทะเลเลือดเป็นทั้งกบ
เจ้าจะปล่อยประชากรของพระเจ้าไปหรือไม่
สร้างความร้าวฉาน คืองานของเธอหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น เลือกมา เลือบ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 
ซักผ้าแล้วเหรอ
ไม่ซักไม่ซัก ไม่ซัก เลือบเลือบ
เอาเหลืองไม่เอากบแล้ว ฉันว่ากลุ่มนี้ไม่ครบสิบประการแน่นอน
ได้เอาอย่างเร็วเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โรคระบาดมา โรคระบาดไม่มีใช่ไหม
เอาไม่มีเหรอ
โรคระบาดมา
มาเลย
โลก
เป็นเป็นอะไรฟาโรเป็น
เออโลกโลกละสองบาทก็ได้มา
โอปาโลเป็นโรค
อ๋อประชาชน เกลียดประชาชนน่ะประชาชน acting เยอะกว่า
พอกลับ
กลับแล้วมา
ต่อไป ฝีฟาโร เจ้าจะเป็นฝี ฝี
เมนเทอร์ได้แล้วเมนเทอร์มาแล้ว
เมนเทอร์กำกับได้แล้วครับเมนเทอร์
ฝีฝี
ผีไม่ใช่ผี
บีบให้กันด้วยบีบ บีบ บีบ
อ๋อผีสี ผีเห็นภาพมากเข้าใจมาก
ต่อไป ลูกเห็บมา
เตี้ยนะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ยฟาโลช่วย
ฟาโลน่ากลัวมากฟาโล
เจ้าจะปล่อยไปหรือยัง
มีเท่านี้เหรอ
ตั๊กแตน come on ตั๊กแตน
ฉันจะรอดูตั๊กแตนนั่นแหละ ตุ๊กตาทองตุ๊กตาทอง
ตั้งแต่นยงโย ผูกโบชัดดอกจำปา ตั้งแต่นยงโย
พ่อ พอครับช้างพอ เจ้าจะปล่อยไปได้หรือยัง ฟาโรห์ครับ
มีแค่นี้เหรอ
เยอะกว่านี้
ทำเป็นเข้ม
เหลือกี่ประกัน ดูสอง
สองประการ
อ่ะ
เลยสองประการ มีบอก
จัดมา
ลิ้นลิ้นลิ้นยังไม่มีเลย
ลิ้นยังไม่มี
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อไปคอมืดคอมืดคืออะไร
อะไรนะความมืดนะคอมืดอะไรนะ คอมืดเลยเหรอ
ความมืด
อ๋อคอจุดมืดไม่เคยจบพระคัมภีร์เหรอความนะคอจุดนะ
อ่ะ
มา ทำเสียงทำเสียงฟาโรห์ทำเสียง
ความมืด คอมืดก็ได้เหรอ
พ่อ
ความมืดจะเป็นเพลง Music Lover
สุดท้ายฟาโรห์
เหลือแต่ค
ฟาโรห์ครับฟังผม ประการสุดท้ายบุตรบุตรอยู่ไหนบุตร โอเค พี่น้อง
โอ้ยมีบุตรแล้ว
ดูฉากต่อไปนะฮะเป็นฉากดราม่า ถ้าเจ้าไม่ปล่อยไปบุตรหัวปีของเจ้าจะเสียชีวิตฟาโรห์ สามสี่พร้อม
ไม่เชื่อ
สามสี่พร้อม
เรามาดูกัน คือทะเลแดงหรือเปล่า
คือบุญหัวปี เอาตายเฉย
อ๋อคือลูกนางตายแล้วไง
ลูกตายแล้วลูกตายแล้ว อันนี้ใครนี่ใคร
อ๋อนี่ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งเออ ชาวบ้านชาวบ้าน ชาวบ้านตาย
เฮ้ยจะอุ้มจริงเหรอ
ถ่ายปอดถ่ายปอดลูก อันนี้ แย่งซีนอ่ะแย่ง
ไม่ไม่ฟังให้ด้วยฟังให้ด้วย
นางเป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งตั๊กแตน เป็นทั้งกบความมืดทะเลเลือด
เอาครับ
โอเคสุดท้ายนะคะ ก็ฟาโรห์ก็ต้องปล่อยไปแล้วนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าภัยพิบัติทั้งสิบประการค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณไปค่ะ